เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ และยินดีต้อนรับสู่ช่องโทโมคาชินะครับ กับวันนี้ผมจะมารีวิว Ichiban kuji นะครับผมที่เป็นแฟ้มกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะรีวิวมากนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมทำมาเพราะผมอยากทำนะฮะ ไม่มีการโฆษณา หรือไม่ได้รับค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่อยากทำเฉยๆเนาะ ก็ผมอยากจะแนะนำคนที่ทำนะครับ อยากจะซื้อดีกว่า เป็นคลิปแบบว่าแนะนำแนวทางในการที่คุณจะซื้อดีไหมครับ ซึ่งวันนี้เราจะ มาพูดถึงงาน Ichiban kuji ก่อนเนาะ Ichiban kuji จะเป็นงานของญี่ปุ่นนะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> ของบันไดนะครับ ซึ่งวันนี้เราซื้อมาเป็นแฟ้มใสเนาะ ซึ่งมันเจ๋งมากนะครับ ก็อยากจะรีวิวนะครับ เพราะว่าแฟ้มใสอันนี้ค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งครับ คืออย่างแรก คืออย่างแน่นอนครับ เราได้แฟ้มใสนะฮะ แต่อย่างที่สองเนี่ย คือเราได้ไอ้นี่มาครับ ซึ่งอันนี้มันสวยมาก และผมบอกเลยว่า ตอนแรกที่ผมเจอเนี่ย แฟ้มใสอ่ะ ผมรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะแถมอันนี้มาให้ ซึ่งมันสวยมากนะฮะ คุณดู มันเห็นไหมฮะ มันแวววาวมันสวยจริงๆนะครับ ซึ่ง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Ichiban kuji มันจะมีหลายผลงานนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้มี 8 อย่างนะครับ และอันนี้เป็นใบที่ 8 นั่นเอง อย่างเจ๋งนะฮะ ซึ่ง ผมได้เป็นของคูลเลอร์เนาะ ก็เป็น The Movie ที่ สนุกนะครับ แล้วก็เป็นใบสุดท้ายด้วยนะครับ จริงๆมันจะมีอีก 7 อันนะครับ ก็จะมีของภาคโบลี่นะครับ มีของภาคฮิวจการโบลี่ที่กลับมานะครับ มีโบแจ็ค แล้วก็มีโกคู vs โบลี่ แล้วก็ภาคที่คูลเลอร์นะครับ เมทัลคูลเลอร์ แล้วก็มีภาคคูลเลอร์ที่ผมได้มานั่นเอง ซึ่ง แต่ละภาพนี่มันสวยมากนะฮะ คือผมอยากเก็บเลยไล่เก็บเลยนะครับ เพราะมันสวยจริงๆ คุณแค่ดูแค่อันนี้ฮะ แค่อันนี้อันเดียว สวยมากนะครับ ส่วนเรื่องแฟ้มนะครับ ผมไม่รู้นะอันนี้เรียกอะไร แต่ว่ามันสามารถเปิดอย่างนี้ได้ฮะ เปิดได้นะฮะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ ค่อนข้างใส แล้วก็มีโลโก้ดราก้อนบอลนะฮะ เห็นไหมฮะ มันใสมากอะทุกคน คือ เลื่อนตา สวยสวยสวยมากนะฮะ สวยมาก โห ผมชอบมากเลยฮะ สวยนะ ด้านหน้าก็สวยนะฮะ สวยจริงๆ แล้วก็เป็นภาพตอนที่เขาสู้กันด้วย แล้วก็มันสวยนะฮะ ภาพนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นของโกคูนะฮะ อันนี้เป็น แฟ้มนะฮะ แฟ้มดราก้อนบอลโลโก้ดราก้อนบอลแซดนะครับ แล้วก็มีชื่อภาคเนาะ ซึ่งถ้าเป็นโบลี่ก็จะเป็นของ Dragon Ball Super Broly นะฮะ ก็ไม่โฟกัสนะฮะทุกคน แต่ว่าผมรู้ <laughs> ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเป็น ธรรมดานะครับ เป็นแค่สีดำ แล้วก็เป็นชื่อภาคนะฮะ Dragon Ball Super เอ้ย ไม่ใช่ Dragon Ball Z นะครับ การกลับมาของคูลเลอร์อะไรก็สักอย่างเนี่ยนะครับ ก็นี่คือการทั้งหมดที่ผมอยากรีวิวนะครับ เอาง่ายๆคือรีวิวนี้เนี่ยผมก็อยากจะเป็น เอาไงดีอะเป็นแบบคลิปที่แนะนำคนที่อยากจะเก็บนะครับว่าคุณควรจะเก็บหรือเปล่า หรือไม่ควรเก็บนะครับ เพราะว่า คือแฟ้มอะมันปกติครับ แต่ว่าไอเนี้ยผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ แต่มันสวยมากนะครับ ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แค่คุณดูแค่เนี้ย นี่ฮะ สวยแล้วครับมันสวยมากอะ <laughs> ผมคือผมไม่รู้นะตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้นะแต่ว่าที่ผมทำเนี้ยเพราะผมคาดหวังเพราะ เอาง่ายคือที่ผมทำที่เนี้ยเพราะผมได้เจอไอเนี้ยแล้วมันสวยมากแล้วมันเกินความคาดหมายของผมอะ คือเอาง่ายคือผมชอบทั้งหมดนะฮะในแพ็กเกจเนี่ยผมชอบอันนี้อันเดียวนะฮะเอาง่ายว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับส่วนใครที่เจอนะครับผมแนะนำให้ซื้อเลยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแถมการ์ดด้วยนะครับมีคืออย่างแน่ๆคุณได้แฟ้มอย่างหนึ่งอะคุณได้แฟ้มหนึ่งอันแล้วคุณก็ได้ไอ้การ์ดสวยๆอย่างเงี้ยเอาไปเก็บซึ่งมี8แผ่นก็เก็บสนุกเลยฮะก็ค่อนข้างสวยนะแนะนำให้เก็บนะฮะทุกคนใครที่เจอก็อย่าลืมซื้อด้วยนะฮะหรือว่า เห็นว่ามันคือผมก็อยากได้นะใครที่สามารถติดต่อบอกเช่น ใครที่สามารถติดต่อบอกเช่น เอาไง ใครที่สามารถบอกผมก็บอกได้นะฮะ inbox มาได้เลยผมอยากได้ครับแค่นี้นะครับก็ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้ สวยจริงๆอ่ะโห ดูหน้าของคนมืดตึ๊บเลยโฟกัสหน่อย เท่จริง